สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน คลิปนี้ขาหมูจะมาตั้งคำถามถึง เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี ทุกๆท่านในนิทานเรื่องนี้ แบบนี้อีดำมาลัยนะครับ ละเมิดศาลไหมครับ ทุกท่านครับ เอกสารของอัยการเอกสารทุกอย่างของท่านเป่า หลุดไปอยู่ในมือของเพจอวตารคนหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ละเมิดอำนาจศาลไหมครับทุกท่าน ละเมิดไหมครับทุกท่าน ทุกท่านคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ แต่อย่าคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามเพราะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ มันเป็นเพียงแค่นิทาน ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่สามกับผมเจ้าของช่องไม่ขอรับผิดชอบ แบบนี้ละเมิดศาลไหมครับ ทุกคน ขาหมูตั้งคำถามไปถึงอีดำนะครับ มาลัยในนิทานเรื่องนี้ ว่าสิ่งที่มึงเอาเอกสารทั้งค่าสินไหม แล้วทั้งคดีความต่างๆ ของสืบพยาน เอกสารการสืบพยานนะครับ ส่งไปให้เพจเพจนี้ แบบนี้ <coughs> ละเมิดศาลไหมครับ ซึ่งมันสามารถยืนยันได้ ซึ่งจระเข้ได้โทรไปเช็คกับท่านเป่าที่ศาลแล้วชื่อนี้ชื่อนี้ไม่มีตามคำอ้าง และไม่ได้เป็นผู้ส่งไปให้เพจเพจนี้ แล้วใครล่ะจ๊ะ เป็นคนส่ง งานนี้ครับ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว พวกเราพร้อมกันหรือยัง กุมารโคงพร้อมแล้ว กุมารแคะไปขายยำอยู่นะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนกุมารแคะด้วยนะครับ ชุดชุดเสื้อผ้านะครับขอบคุณนะครับ แม่แอนแดนไกลที่ไปอุดหนุนนะครับกุมารแคะนะครับนะครับ ยอดทั้งหมดก็ สี่พันหกร้อย นะครับ ก็ขอบคุณ แล้วผมก็นะครับนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ไปสนับสนุนครับ เอฟ ซี ครับนะ <laughs> วันนี้คำเบลเลอร์เลยมาเบลเลอร์เลย ไม่เบาให้กูเลยอ่ะ เอฟ ซี ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกท่านครับ ก็พวกเราพร้อมแล้วนะหลักฐานพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายกำลังจะร่างนะครับ ข้อกฎหมายบางอย่างนะครับ ขาหมูพร้อมแล้วนะครับ ขาหมูพร้อมแล้วกุมารแคะก็พร้อมแล้วนะครับ แต่เรารออะไรบางอย่างทุกท่านครับ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมันถึงตัว อย่าไปหาเฮ็ด อย่าไปหาทำคลิปนี้ครับ ขาหมูครับได้ตั้งคำถาม ไปหาผู้ที่มีความรู้โดยเฉพาะนะครับ บักโลนนะครับ แบบนี้นะครับ โลนแปดริ้วนะครับ แบบนี้ละเมิดศาลไหมครับ บักโลนครับรถออกมาตอบครับว่าแบบนี้นะครับละเมิดศาลใครฟงไหมครับหืมละเมิดไหมครับ บักโลนนะแปดริ้ว แบบนี้ครับอยากได้ความรู้จากท่านกูรูทั้งหลายผู้มีความรู้โดยเฉพาะคนหัวโลโลนะครับ นะครับ นะ การที่คุณส่งข้อมูลไปให้คุณแอนนะครับนะ แอนดาโฟมิเลียนนะครับจากดาวอังคารนั้น คุณนะครับและและหลักฐานพวกนี้ มันมีแค่โจทก์นะครับที่โจทก์กับอัยการนะครับเป็นผู้มีเท่านั้น นะครับแต่ทักไปหาอัยการแล้วอัยการไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ส่ง แล้วใครส่งนะคะอุ้ย อุ้ยเวรกรรมทำงานค่ะ เวรกรรมทำงาน นะคะ กรรมนะคะ ไม่ต้องไปรอถึงชาติหน้าค่ะ ชาตินี้แหละค่ะ มันจะย้อนกลับไปหา อีดำมาลัย นี่ครับคือยุทธการปราบดำมาลัยทุกคนพร้อมกันยังครับ มาร้องเรียนในขาหมูว่าไอ้ขาหมูไปละเมิดศาล ที่ขาหมูไปเล่านิทานว่าฟันธงฟันธงตั้งธงนอนธงล้มธง ว่ายกแก้ว ไปร้องขาหมูนี้นะครับเพราะฉะนั้นขาหมูก็จะเอาคลิปหลักฐานเหล่านี้ไปยืนยันต่อท่านไข่ท่านอ่าท่านเป่า ที่ศาลไคฟงภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดภาคเก้าและทุกๆทุกภาค ว่าแบบนี้ ละเมิดไหมครับ แบบนี้ละเมิดไหมครับ ฝากไปถึงนะครับ ไอ้โล้นบ้าหม้อครับที่วันๆนะครับไม่ทำอะไรนะครับ บ้าแต่หม้อครับตีแต่หม้อครับไปที่ไหนตีหม้อที่นั่นครับ ไอ้เรียกว่าไอ้เท่าลามกนะครับอายุห้าสิบฝ่าแล้วนะครับตันหายังกลับอยู่ ฝากไปถามว่าเป็นยังไงครับ ฝากโล้นนะครับไปดูช่องจระเข้นะครับแบบนี้นะครับละเมิดศาลไหมครับ ผมถามกลับนะครับ อ่าผมถามกลับครับแบบนี้ละเมิดศาลไหมครับ ตอบผมหน่อยครับ นะ ตอบผมแป๊บ ตอบผมหน่อย นะครับ เออฝากไว้ให้คิด พิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นทำดีมันก็ได้ดี แต่ถ้าทำไม่ดีมันก็จะเข้าตัวนะครับ ร้องคนอื่นร้องเพื่อคอนเทนต์ร้องเพื่อเชื่อมโยงไปหา ชัยภูมินะครับ เกมแบบนี้ นะครับลูกเล่นแบบนี้มุกเดิมๆแบบนี้ใครๆก็มองออกว่าการที่คุณมาร้องเรียนขาหมูเพื่อที่จะให้สื่อเล่นข่าว โยงไปหาคุณชัยภูมิ ในทางเรื่องนี้ครับ เอ๊ นะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน แผนการแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ตื้นๆเพราะฉะนั้นนะครับ เร็วๆนี้ กินให้อิ่มมึงนอนให้หลับอีดำมาลัย นะครับน้องสำลี ที่อยู่กัมพูเจีย นิสัยสันดานพอๆกันครับระหว่างมาลายกับมาลีพี่น้องจากกัมพูเจียนะครับอีนี่อดีตชาตินะครับเป็นคนกัมพูเจีย นะครับชอบตอแหลชอบสร้างเรื่องชอบบิดชอบอะไรต่างๆนานา นี่นะครับคือฉายาของมาลัยน้องสำลีอยู่ประเทศกัมพูเจีย นะครับ มึงยิงจำเลยทุกวันแล้วมึงอ้างว่ามึงไม่ได้ยิงนะครับมึงโกหกนะครับทุกวันแล้วมึงอ้างไม่ได้โกหกนะครับ เอฟ ซี ครับนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะความจริงมันเปิดขึ้นขึ้นมาสังคมต้องรับรู้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝากไปถึงกลุ่ม เอฟ ซี พลังเละนะครับ นะณบัดนี้นะครับขาหมูยังไม่ได้รับหมายจากภาคแปดภาคเก้าภาคสิบภาคสี่ภาคหกเลย ผ่านมาแล้วยี่สิบสามวันนะครับ ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดูนะครับนะ กุมารละแคะกุมารละโคงนะครับ งานนี้นะครับมีพรบคอมแน่นอนทุกท่านครับ หนักไม่หนักรอติดตามชมนะครับพี่นะก็ฝากทุกคนนะครับมาอุดหนุนนะครับนะสนับสนุนผมนะครับในการซื้อกระเป๋าผมได้พรุ่งนี้ประกาศจะไลฟ์อีกหนึ่งวันนะครับ จะขึ้นไปค้นกระเป๋านะครับเอาลงมาอีกหนึ่งวัน นะเพื่อหาค่าเดินทางนะครับไปภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ด นะครับก็เก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับเผื่อเดินทางปุ๊บปั๊บมันจะได้มีค่าน้ำมัน นะสิครับช่วงนี้นะครับรายได้หายครับยอดตกทุกช่องขอขอให้ทุกท่านสู้ๆครับนะทุกท่านสู้ๆนะครับผมสู้ครับ นะครับดีกว่าเราไปขอทานคนอื่นขอทานค่าน้ำมันหลังบ้านแบบคนอื่นไม่เอา ช่องนี้ทำมาหากินครับเอาของมือสองของเราเอง นะครับนะวันนี้ก็รื้อกันทั้งวันนะครับนะรื้อในตู้แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาไปไหนนะครับลงมาให้แม่ๆทุกคน ประกาศครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะครับอืม นะ มาอุดหนุนนะครับนะสินค้าของผมด้วยนะครับกระเป๋ามือสองนะครับเพื่อที่จะหาปัจจัย นะครับไปไหนสิครับ ไปปราบอีดำนะครับดำมาลัย นะไปปราบอีมาลัยน้องอีสำลีนะครับที่อยู่ประเทศกัมพูเชียนะครับสิครับ แบบนี้ละเมิดศาลไหมถ้าละเมิดคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาครับ ท่านใดที่มีความรู้ถึงเรื่องนี้นะครับไปดูช่องจระเข้แล้วก็เข้ามาตอบผมหน่อยว่าแบบนี้ละเมิดศาลไหมครับ นะครับน้องแอนโดคือใครอวตารคนนี้คือใคร นะครับฝากติดตามที่ครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน <laughs> โอ้โหเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับนะวันนี้ครับพี่ครับนนจุนก็นะครับพาฟาไปอีกหนึ่งวันนะครับสี่ห้าครับซื้อสี่ห้าครับออกสี่ศูนย์ออกห้าศูนย์นะครับ ออกห้าศูนย์กับห้าสองนะครับนะไม่เป็นไรครับรอบหน้าว่ากันใหม่นะครับนะวันนี้โกมานนจุนไม่แม่นนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับกินมาม่าไปสิครับโอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ